ผลการแข่งขันฟุตบอลรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบ 16 ทีมสุดท้ายนัดแรกเมื่อคืนที่ผ่านมา ปอโตนะครับเอาชนะอาร์เซนอลไปด้วยสกอร์1-0 ปอโตนะครับได้ประตูชัยในช่วงทดเวลา 90+4 จากปีกตัวเก่งของทีมอย่างกาเลโนปั่นบอลสุดสวยนะครับโค้งหนีมือดาบิดลายาเสียบมุมเสาไกลเข้าไปอย่างงดงามทำให้ทัพปืนใหญ่อาร์เซนอลนะครับต้องกลับไปแก้ตัวในเกมนัดที่ 2 ที่เอมิเรตส์สเตเดียมในวันอังคารที่ 12 มีนาคมนี้เพื่อหาทีมพาเข้ารอบไปเล่น 8 ทีมสุดท้ายต่อไป อีกคู่หนึ่งนะครับนาโปลีทำได้เพียงไล่ตามตีเสมอกับบาร์เซโลนาไปด้วยสกอร์1-1 โรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้นะครับเบิกสกอร์พาบาร์เซโลนาบุกขึ้นนำไปก่อนนั้น1-0ทว่านะครับวิกเตอร์โอชิมเฮนซัดตีคืนกูชีพช่วยให้ทีมแชมป์เก่าเกาโชเซเรียอาเป็น1-1 จบเกมนะครับนาโปลีเสมอกับบาร์เซโลนาไปด้วยสกอร์1-1 ก่อนที่นัดที่2นะครับนาโปลีจะยกทัพไปเยือนทีมยักษ์ใหญ่แห่งเมืองกระทิงดุในวันอังคารที่ 12 มีนาคม